ครูบุญสวัสดีค่ะ ช่อง Master บุญ Spiritual World ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูบุญมาให้องค์ความรู้ ใครอยากได้ความรักแบบรักแท้นะคะ ต้องวงเล็บว่ารักแท้เท่านั้นนะคะ รักแบบดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ ไม่ใช่ความรักทั่วไป ไม่ใช่ความรักที่ใครก็ได้อะไรก็ได้ ฟังคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากได้ความรักดีเลิศประเสริฐศรีช้าหน่อยแต่ชัวร์นะคะ แล้วได้ดีจริงนะคะ คุณจะต้องหนึ่งนะคะ รักษาศีลห้า สองเปิดจักระหัวใจ ใครทำได้สองอย่างนี้ครูบุญรับประกันคุณได้เจอคู่แท้รักแท้ คู่บุญคู่ดี คู่ศีลเสมอกันนะคะ ดีเลิศประเสริฐศรีอย่างแน่นอนเพราะอะไรหนึ่งข้อหนึ่งศีลห้านะคะ ข้อหนึ่งข้อสองไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ข้อสามเนี่ยในเรื่องของการผิดศีลธรรมนะคะ การแบบไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของ ไปยุ่งกับคนที่เขาไม่เคลียร์ตัวเองนะคะ คือถ้าคุณติด ติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปก็ย่อมผิด ถ้าคุณรักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะไม่เอาตัวเองนะคะ ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขาไม่ใสนะคะ ไม่ใช่เฉพาะว่าเขาจะต้องแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูก แต่ถ้าเกิดเขามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับอีกฝ่ายอยู่แล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารักษาศีลห้าโดยเฉพาะข้อสามได้อย่างเคร่งครัด คนที่ไม่อยู่ในหมวดนี้นะคะ คนที่ทำผิดศีลข้อสาม คนที่ชอบประพฤติผิดในกามนะคะ คนที่แบบไม่รู้ผิดชอบชั่วดีในเรื่องของความรักในเรื่องของกามารมณ์ แน่นอนค่ะ เขาก็ไม่มายุ่งเกี่ยวกับคนมีศีลอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ ศีลมันจะช่วยรักษาคุณ ส่วนข้อห้า สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา ข้อห้าเป็นข้อที่ทำให้เราเนี่ยเสียสติมากที่สุดนะคะ เวลาเราดื่มเหล้าของมึนเมา ไม่ว่าจะดื่มมากดื่มน้อย แน่นอนว่ามันทำให้เราเสียสติอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเวลาเราเสียสติ โอกาสที่เราจะไปทำผิดพลาดในข้อสามก็มากมาย และเมื่อไหร่ที่เรานะคะ ไม่ได้รักษาศีลข้อห้า ดื่มสุราเมรยมัชฌะ นั่นแปลว่าเราก็จะเข้าไปในแหล่ง เช่นนะคะ แหล่งอโคจรบ้าง แหล่งที่แบบมั่วสุมบ้าง ดังนั้นนะคะ คู่ดี คู่บุญ คู่แบบดีเลิศประเสริฐศรีเขาจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นอยู่แล้วนะคะ นี่แหละมันคือจุดเริ่มต้นนะคะ ที่จะทำให้คุณเจอคู่บุญนะคะ คู่ดี แต่ถ้าใครบอกว่าอะไรก็ได้ ก็แค่รักกัน อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องของคุณนะคะ ครูบุญไม่ ยุ่งเกี่ยวไม่ก้าวก่ายอยู่แล้ว ครูบุญสอนในกรณีคนที่ต้องการคู่บุญนะคะ เพราะมันมีคนที่เขาก็อยากได้คู่ที่ดีไปเลย ดังนั้นเราจะต้องเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ ไม่ใช่การไปเปลี่ยนคนอื่นนะคะ ไม่ใช่การที่แบบ เราไปเลือกคนที่เขาไม่ใช่ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็ไปพยายามเปลี่ยนเขา เราไม่ชอบคนสูบบุหรี่ เราไม่ชอบคนดื่มเหล้า แต่เราก็ไปเลือกนะคะ ไปเลือกคนแบบนั้น เสร็จแล้วเราก็มานั่งเปลี่ยนเขานะคะ อยากให้เขาเปลี่ยน ทำไมเขาต้องเปลี่ยนในเมื่อคุณก็เลือกเขาตั้งแต่แรกนะคะ มองแบบสองมุมนะคะ มองแบบสองแง่สองมุม หรือ คุณไม่ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบดื่ม ไม่ชอบเที่ยว ไม่ชอบสัง ไม่ชอบปาร์ตี้ในเชิงแบบอาโคจร แล้วคุณฝืนตัวเองนะคะ เพียงเพราะคุณอ้างว่าคุณรักเขา คุณจะรับให้ได้ทุกสิ่ง คุณไปใช้ความรักไร้เงื่อนไขผิดที่ผิดทางและผิดคน แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ ความรักไร้เงื่อนไขมันมีไว้สำหรับคนที่ เขาคู่ควรนะคะ เขาคู่ควรที่จะได้รับความรักไร้เงื่อนไข ความรักไร้เงื่อนไขมันไม่ได้ใช้เฉพาะกรณีความรักแบบชายหญิงและก็ไม่ได้ใช้ในเฉพาะกรณีในเรื่องของสเปคที่คุณต้องการจริงๆนะคะมันใช้ในกรณีที่คุณอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาหรือระยะทางนั่นแหละนะคะ ความรักไร้เงื่อนไขที่แท้จริงก็จะค่อนข้างแบบ ไร้พรมแดนนะคะ เชื้อชาติศาสนาอายุวัฒนธรรมจะไม่เป็นผลต่อความรักไร้เงื่อนไขนั่นแหละคือการใช้ความรักไร้เงื่อนไขที่ถูกที่ถูกทางถูกคน เปิดจักระหัวใจเพื่ออะไร จักระหัวใจก็คือจักระของความรักไร้เงื่อนไข จักระของความเมตตากรุณานะคะ จักระของคนที่ พูดในทางธรรมก็คืออ่ะความรักแบบพรหมนะคะ ดังนั้นถ้าคุณมีความรักแบบพรหมมีความเมตตากรุณาจักระจักระหัวใจนะคะ เป็นจักระของความให้อภัยนะคะ มีเมตตากรุณาแบบพรหมเลยนะคะ ว่าง่ายว่าจักระหัวใจก็คือพรหมวิหารสี่นั่นแหละนะคะ เมื่อไหร่ที่ เราเปิดจักระหัวใจนั่นแปลว่าเราจะสามารถให้อภัยนะคะ ให้อภัยผู้อื่นได้ ปล่อยวางผู้อื่นได้ รักผู้อื่นได้แบบเมตตากรุณา เมื่อเรารักผู้อื่นได้แบบเมตตากรุณานะคะ เราก็จะไปดึงดูดนะคะ เราจะดึงดูดในสิ่งที่เราเป็น ไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการ เราเป็นแบบไหน เราเป็นคนมีเมตตากรุณาแน่นอนค่ะ ถ้าขั้วตรงกันข้ามหรือขั้วลบเขาก็จะเข้าไม่ถึงคุณนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจหลักการนี้ เข้าใจหลักการแบบทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ เราจะไม่ไปแบบ ในเรื่องความรักเนี่ย เราจะไม่ไปเล่นบทอ่าเหยื่อนะคะ ไม่ไปเล่นบทนางทาส ไม่ไปเล่นบทนางเย็นนะคะ แล้วก็ ลืมดูตัวเองนะคะว่าที่เราเจอแบบนี้ ที่เราไป ได้คนแบบนี้เพราะเราเป็นตัวตั้งต้นตั้งแต่แรกหรือไม่นะคะแต่เมื่อไหร่ที่เอาใหม่นะคะเรามาตั้งสติใหม่ ใช้สติในความรักนะคะหรือตื่นรู้ในความรักนั่นเองตื่นรู้แปลว่าอะไรนะคะครูบุญเชื่อว่าจะมีคนสงสัยตื่นรู้แปลว่ามีสติค่ะคำว่าตื่นรู้แท้จริงแปลว่าผู้มีสติสัมปชัญญะเมื่อเราตื่นรู้แปลว่าเรามีสติเมื่อเรามีสตินั่นแปลว่าเราจะรู้จักคัดกรองคัดสรรคัดเลือกนะคะเราจะไม่ทำอะไรอย่างเสียสติอย่างแน่นอนและนะคะความรัก มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างของชีวิตถ้าคุณเลือกคนผิดนะคุณรักคนผิดแน่นอนค่ะชีวิตด้านอื่นๆคุณมันก็จะ พัวพันไปด้วยนะคะถ้าความรักคุณดีคุณก็จะมีความแบบ อิ่มใจนะคะคุณก็จะมีแรงกายแรงใจในการทำงานแต่ถ้าคุณไปเลือกแบบตรงกันข้าม toxic ดราม่าทุกวันนะคะไม่ใช่เฉพาะว่าเรื่องนอกใจนะความรักมันจิปาถะปัญหาความรักมันไม่ใช่แค่ว่าเจ้าชู้นอกใจมันยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะคะทัศนคติความคิดความเชื่อ คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไปต่อกันไม่ได้ ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ความรักที่ดีเลิศประเสริฐศรีบอกเลยค่ะคุณต้องสละตัวเองเป็นบุคคลคนนั้นก่อนนะคะซึ่งส่วนน้อยมาก ที่เราจะอยากเปลี่ยนตัวเองซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดแต่เราอยากที่จะเปลี่ยนผู้อื่นนะเราไม่อยากเปลี่ยนตัวเองเลยแต่ทำไมล่ะเราถึงคิดว่าคนอื่นเขาจะเปลี่ยนเพื่อเราหรือเราจะไปเปลี่ยนใครได้นะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราเสียสละได้แม้แต่ตัวเองนะคะเปลี่ยนตัวเองก่อนบอกเลยว่าเราจะเปลี่ยนได้แม้กระทั่งโลกนี้ทั้งใบนะคะใครเข้ามารับชมแล้วได้รับประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่ไม่พลาดในการรับชมคลิปสาระดีๆมีประโยชน์ต่อไปค่ะ